Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke อีกเช่นเคยนะครับผมเย้ฮู นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันตรงรูปปั้นอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เราอยู่กันในโปรเจกต์ Uke World นั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาแถวรูปปั้นนี้ก็นะฮะไม่ต้องแปลกใจนะฮะเราจะกลับมาสร้างรูปปั้น caster Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราไม่ได้สร้างกันมานานมากนะครับ เพราะว่าหลังจากที่สร้างน้องแชมป์ใช่ไหมเราก็มัวแต่ไปสร้างบ้านพี่ขวัญไปสร้างแมคโดนัลล์ไปสร้างบ้านพี่เต้ยังไม่ได้สร้าง caster เลยครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็น caster ที่น้องๆต้องดีอกดีใจกันเป็นแน่นะครับ เพราะว่าพี่จะสร้าง skin ของพี่ taeexzenfire นั่นเองนะครับหนอนี่นะครับให้สร้างอยู่ติดกับพี่เต้ เจ เค เลยนะนี่นี่เห็นปะ นี่พี่เต้แล้วก็พี่เต้นะฮะ <laughs> พี่เต้แล้วก็พี่เต้พี่เต้แล้วก็พี่เต้โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างพื้นให้พี่เต้ยืนกันก่อนนะฮะโอเค let's go โอเคนะครับเราก็สร้างเสร็จแล้วนะครับสำหรับพื้นนะฮะให้พี่เต้ XZenFire ของเรายืนนะฮะ นะฮะตอนนี้เราก็จะเมินพี่เต้ เจ เค ไปนะครับพี่เต้ เจ เค ไม่ยอมทำคลิปให้น้องๆดูใช่ไหมด่ามันเลยฮะด่ามันนะฮะ พี่ก็ชวนมา cast หลายคลิปแล้วมันไม่ยอมมานะฮะ <laughs> โอเคนะฮะช่างเถอะนะฮะไม่เป็นไรนะฮะพี่เต้เขาติดธุระเนาะน้องๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับอดทนรอกันนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่เต้เซนไฟเยอร์นี่พี่จะเอาอะไรมาสร้างเขาดีเนี่ยเอาละครับตอนนี้พี่ก็ได้มาหลาย เอาละครับตอนนี้พี่ก็ได้มาหลากหลายสีเลยนะครับนี่อันนี้ก็น่าจะน่าจะได้อยู่นะมาทำเป็นเท้านะครับ ส่วนตัวพี่เต้นี่ <laughs> ถ้าเป็นแตงโมจะ แตงโมจะดีไหมเนี่ย นะเดี๋ยวเราเราขอลองเทียบสีแป๊บหนึ่งนะฮะ ของเต้มันสีเขียวแบบเขียวเขียวอะเขียวเขียวอะนะฮะ สีทั้งสองสีคือเป็นสีที่หาไม่ได้ใน Minecraft แล้วนะฮะ ก็ส่วนไทยพี่น่าจะเอา Emerald มาทำนะฮะอ่ะเดี๋ยว เปะไปก่อนนะใช้ Emerald อ่ะ นะฮะไอ้นี้สีรามนี่ไม่น่าใช้นะฮะทิ้งไปนี่ครับ สีอันนี้ เอ๊ะอันนี้ก็ได้อยู่นะ พี่คิดว่าพี่ชอบแตงโมสุดเลยฮะ <laughs> เอาแตงโมมาทำเสื้อน้องเต้นะฮะ โอเค ใช้สามสีนี้นะครับผมอ่าส่วนตัวกับอ่าอย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวมีสีตาสีตาต้องใช้สีนี้ฮะ น่าจะเข้านะฮะแล้วก็ มีสีผมกับสีตัวเหรอเดี๋ยวขอเลือกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าใช้ไม่กี่สีนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวเราใช้ สีขาวก่อนเลยแล้วกันอ่าใช้สโนว์มาทำนะฮะ แล้วก็จะมี สีเนื้อเข้มๆหน่อยเนาะ กับสีน้ำตาล เข้มๆอีกเช่นเดียวกัน อันนี้น่าจะเป็นผมเออใช้สีได้เลย นี่ตัวได้ไหม มีอะไรสีอะไรคล้ายกว่านี้ไหม ไม่มีแล้วนะฮะ ก็คือใช้ตามนี้เลยนะครับ น้องๆก็ดูเอาเลยนะฮะ มีอ่าดินเหนียวนะฮะ อ่า สี Cyan นะฮะ แล้วก็มีเมลอนนะฮะ แล้วก็มี Block of Emerald นะครับ แล้วก็มีอ่าขนแกะสีเขียวเนาะ แล้วก็มีหิมะนะครับ Snow นั่นเอง แล้วก็มี Light Gray นี่ก็คือสีเทาอ่อนนะครับ นะฮะ ดินเหนียวสีเทาอ่อนนะฮะ แล้วก็มี ดินเหนียวสีเทานะฮะ แต่ทำไมมันเป็นสีน้ำตาลก็ไม่รู้นะฮะ ช่างหัวมันนะครับ โอเค อาจจะเป็นเพราะ texture pack พี่หรือเปล่า พี่ก็ไม่แน่ใจนะ โอเคมา เรามาวางกันเลยนะครับ โดยเริ่มแรกนะฮะ เอาสีนี้มานะ Cyan นะฮะ มาวาง นะฮะ อ่า เราก็ใช้สกิลของน้องแชมป์เลยแล้วกันนะครับ นี่ อ่า สามบล็อก ตึ๊ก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  ตรงนี้ อ่า ถูกนะครับ โอเค วางไป พี่จำได้แปดบล็อกนะครับ ไม่ทำนานพี่ก็จำได้ฮะ กี่บล็อกกันเนี่ย ห้านี่ห้าแล้วใช่ไหม หก เจ็ด แปด โอเค เรียบร้อยนะครับ ตึ๊ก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  อันนี้วางตรงหรือเปล่า เฮ้ย ลืมไปนะ ต้องวางตรง <laughs> ต้องวางให้ตรงกับตัวนู้นด้วยนะครับ เออ จะได้สร้างให้พอดิบพอดีเนาะ นี่ ฟึบ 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 อ่า บล็อกนี้เนาะ ฟึบ อ่า โอเค ตรงนี้เลย นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊ก ตึ๊ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งชั้นนะฮะ อีกชั้นหนึ่งก็วางทับไปเลยครับ นี่ นะฮะ ง่ายๆ ชิวๆ นะครับ รองเท้า อุ้ยหล่น โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็น่าจะโอเคนะ ตอนนี้ก็เสียงไมค์ไม่รู้เป็นไงนะฮะ ก็ถ้าเสียงไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าใช้ไมค์ใหม่นะครับ เสียงมันอาจจะสะท้อนสักนิดนึงอะนะ ไม่ได้สะท้อนเนี่ยอาจจะแตะนะฮะ อาจจะแตก อาจจะดังเกินไปนั่นเองเนี่ย โอเค ตึ๊ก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  น่า เราก็ใช้แตงโมนะฮะ กี่บล็อกวะ เราต้องคาดเดานะฮะ โดยการ เอ่อ เทียบกับมือนะฮะ มือเราจะใช้เป็น เราไม่ใช้สเกลเต้นะ เราใช้เป็นสเกลแชมป์แทนนะฮะ เพราะสเกลใหม่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ใช้สเกลใหม่นี้ดีกว่านะครับ ก็จะขาก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบบล็อกนะครับ ขึ้นไปก่อน สิบ บล็อกนะครับ เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ หนึ่งละ ก็ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เรียบร้อย นี่ฮะ แล้วก็วางไปเลยจ้า ตึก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  skin น้องเต้นะครับ ไม่ยากมากนะครับ น้อง taeexzenfire นะครับ ไม่เหมือนของคนอื่นนะครับ ที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นของ เจ เค Boy นี่ก็ยากนะฮะ ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ ดูซิว่าเราจะใช้เวลาในการทำ skin น้องเต้นานขนาดไหน ตึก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 โอ้ยหล่น โอเค เราทำงานหามรุ่งหามค่ำครับนี่ นี่ฮะ น้องเต้ชุดแตงโม โคตรเท่ บอกเลย เดินไปไหนนี่กลิ่นหอมหวน อยากจะกินน้ำแตงโมปั่นขึ้นมาทันที <laughs> โอ้ยหิมะตกเดี๋ยว ไม่ได้ฮะเดี๋ยวชุดจะขาวเอาเนี่ยฮะโอเคไปลุยกันต่อเลยตึ๊ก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 เฮ้ยยอชุดเต้นี่ค่อนข้างทำง่ายนะครับไม่ยากนะฮะแล้วก็เออนะฮะมีข่าวจากประชาสัมพันธ์นะครับถ้าครบ สองแสน subscribe นะฮะเดี๋ยวมีแจกเกมอารยานะครับเกมผีของคนไทยนะครับเกมแรกเลยนะครับที่ลงขายใน Steam เนาะก็อุดหนุนคนไทยกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เอามาแจกสาม key ด้วยกันนะครับมาหลอนกันได้เลยนะครับส่วน channel ของพี่รับรอง cast แน่นอนนะครับอ๋อแล้วก็เดือนหน้านะครับประมาณปลายๆเดือนธันวาอาจจะต้องย้ายไป stream ใน Garena นะครับเป็นแอปใหม่เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะครับว่าเป็นแอปอะไรนะฮะเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับก็เก็บตังค์เติมของขวัญให้พี่ได้เลยนะครับนะฮะก็นะช่วยๆกันนะครับผมโดยการ live stream นี่ก็จะไลฟ์แทบทุกวันเลยนะครับโดยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเหงานะฮะแต่ว่าคลิปใน YouTube ก็จะลงปกติทุกวันทุกวันนะครับโอเคเดี๋ยวจะได้เจอกันบ่อยๆขึ้นเนาะนะฮะเรามาสร้างกันต่อเลยนะครับสิบบล็อกแล้วก็ขึ้นมาอีกสองบล็อกนะครับอ่าตึกตึกตึกขึ้นมาอีกสองบล็อกนะโอเคแล้วก็ต่อไปเลยครับอ่าตึ๊ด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 โอเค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 ใครดูคาเมนไรเดอร์ไหมครับพี่โคตรชอบคาเมนไรเดอร์เลยนะฮะเดี๋ยวไว้ว่าถ้าสร้าง character เบื่ออะไรอย่างงี้เดี๋ยวจะสร้างเป็นแบบตัว skin มาสค์ไรเดอร์เนาะ <laughs> พี่ชอบนะชอบหลายตัวเลยนะฮะพี่ดูบ่อยนี่พอตรงนี้เสร็จแล้วสองบล็อกใช่ไหมก็ตรงนี้ก็อีกสองนะครับลากยาวขึ้นไปจนถึงคอเลยเนาะเอาตรงเอาตรงคอก่อนละกันนะฮะไม่รู้ว่ากี่บล็อกเนาะสองต้องนับตั้งแต่ตรงนี้นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกสิบบล็อกนะฮะสิบบล็อกสองฝั่งฝั่งละสองนี่นี่สิบบล็อกนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคถูกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคตึกแล้วก็ทำไปเลยฮะตึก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 โอเคตึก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 อืมเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะฮะแป๊บเดียวนี่ฮะจะได้ทั้งตัวแล้วนะฮะของพีเต้เซนไฟเออร์ของเต้นี่ข้างหลังไม่น่ามีอะไรมั้งเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะฮะเราทำตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูข้างหลังอีกทีนึงแล้วกันนะครับทำข้างหน้าให้เรียบร้อยไปก่อน โอเค จะเสร็จแล้วนะ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเจาะเจาะตรงนี้ออกนะครับสองอันนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วเอาสีขาวใส่เข้าไปปั๊บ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 อย่างนี้นะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำสีขาวนี่ออกมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ไล่ยาวลงไปถึงข้างล่างเลยนะฮะ ตึกตึกนี่แล้วก็มาทางนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็ขึ้นไปนะฮะขึ้นไปจนถึงตรงที่เราเจาะเนี่ย นี่อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเราจะใช้ Emerald Wine นี่ครับแล้วก็สีขาวสองอันเนี่ย แล้วก็เป็น Emerald นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น Emerald อีกเนี่ยฮะ นี่เป็นเนคไทนะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันนูนออกมาอีกทีหนึ่งนี่ฮะ ตอนนี้ไว้ก่อนนี่ฮะ โอเค อ๋อลืมไปนะฮะตรงนี้ของเต้จะเป็น Emerald ด้วยหนึ่งอันนะฮะ ตึกอ่าโอเค น่าจะเป็นแนวเข็มโกงเข็มกัดนะฮะอ่าโอเคไหนๆก็ไหนๆเราทำมาแล้วใช่ไหมเราก็ทำให้มันนูนออกมาเลยครับ ฟิวฟิวฟ้าวฟิวฟ้าวมะพร้าวแก้วนี่ เออโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้ตัวมาแล้วนะฮะเขียวเชียว <laughs> เขียวมากนะฮะเป็นไอ้นี่เลยนะฮะเดอะฮัก เนี่ยน้องเต้น่าจะชอบสีเขียวพอสมควรเดี๋ยวพี่ขอไปดูข้างหลังก่อนนะฮะว่าของเต้เขามีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะฮะของข้างหลังเต้นี่คือไม่มีอะไรเลยนะฮะเราก็ทำไปได้เลยแล้วกันนะฮะ ตึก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  พี่เรามานับสเกลหัวดีๆแล้วมันมีประมาณแปดบล็อกถึงเก้าบล็อกนะฮะไม่รู้ว่าพี่จะทำตามสเกลดีไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะ มันต้องค่อยๆแก้นะครับเราทำตามสเกลจริงๆมันไม่ได้แล้วฮะเพราะว่า อันนั้นมันเป็นเม็ดพิกเซลไงอันนี้มันเป็นหนึ่งบล็อกเลยฮะมันจะค่อนข้างใหญ่กว่าเยอะนะฮะ แต่ถ้าให้สมส่วนจริงๆก็ควรจะทำตามนะฮะ เพราะว่าตามตัวอะไรนี่ก็ทำตามเป๊ะเลยฮะ อือเรียบร้อยนี่ฮะอันนี้เว้นไว้ก่อน นี่ฮะอ่า เนาะต่อมาเรามาทำแขนเนาะ ทำแขนลากลงมาจนถึงสีขาวข้างล่างเลยครับ โอเคจัดไปตึกตึกเราก็ guideline ไว้ก่อนนะฮะทำแบบนี้ นี่อ่าแล้วก็ยื่นออกมาทำตามสเกลน้องแชมป์เลยนะฮะคือสี่บล็อกเนี่ยครับ สี่ สี่คูณสี่เนาะใช่ไหม เออหนึ่งสองสามสี่นะฮะ ของแชมป์นี่ยื่นมายื่นมาหนึ่งบล็อกใช่ไหม skin แชมป์ค่อนข้างสวยนะครับพี่ยึดหลัก skin แชมป์แล้วกันหนึ่งสองและ สามสี่โอเค ตึกตึก อ่า เท่านี้แหละฮะ ตึ๊บ อ่า แล้วเราก็ ยาวขึ้นไปเลยครับ ยาวขึ้นไปเลยฮะ ยาวขึ้นไปเลยฮะ ฟึบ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  ยาวขึ้นมาเลยฮะ ยาวขึ้นมาเลยฮะ นี่ เป็นเช่นนี้เลยนะฮะ แล้วก็ วางไปเรื่อยๆครับผม อ่า อย่าลืมนะครับ น้องๆนะครับ วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เรามีนัดกันที่สยามพารากอนนะครับ งาน Thailand Game Show นะครับ รับรองมาเจอพี่ๆ caster กันได้นะครับ มากมายเลยนะครับ ส่วนมากนะครับ ของ โอ เอส Caster นี่จะไปวันอาทิตย์กันนะครับ แต่ว่า caster อื่นๆพี่ไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะเสาร์อาทิตย์แหละนะครับ น่าจะไปกันเยอะนะ สองวันนี้นะครับ ก็อยากให้น้องๆไปเจอกันนะครับ เน้นวันอาทิตย์เป็นหลักเนาะ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันได้เลยนะครับ เจอพี่แน่นอนนะครับ พี่ขวัญด้วยนะครับ พี่เต้อาจจะไม่ได้ไปนะครับ พี่เต้บอกว่าขอดูก่อนนะฮะ ส่วน เอ่อ ถามว่าอยู่ที่ไหนก็สยามพารากอนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันได้เนอะ ต่อมาเราก็วางสีขาวสโนว์นี้ลงไปนะฮะ หนึ่งบล็อกนะฮะ ตามด้วยสีเนื้อ ไม่ใช่สีเนื้อสีผิวเขาอะ เออ เป็นมือนั่นเองนะ นี่ เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะค่อนข้างผิวคล้ำสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็คล้ำไปเนาะบางที <laughs> นะโอเค ก็ได้แล้วหนึ่งข้างนะครับ ต่อมาเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งเนาะ แขนจะชิดกันไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกมั้ง ต่อมาเราก็เอาแตงโมมานะฮะ ตึกตึก อ่า นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม เออ โอเค เสร็จ เรียบร้อย นี่ครับ ปึ๊ก ตึก โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ เติมให้เต็ม เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ไม่ใช่ นี่ครับ ต้องตรงนี้ นี่ ตึก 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 โอเค แม่เห็นเสื้อเต้แล้วอยากจับกินจริงๆเลย หน้าร้อนเนี่ยนะ แหลม เดี๋ยวพี่นี่หน้าหนาว นี่หนาวแล้วเหรอ ยังไม่รู้สึกถึงความหนาวเย็น บ้านใครหนาวแล้วมั้งครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แต่ว่าที่กรุงเทพนี่ร้อนนะฮะ ร้อนมาก นะฮะ แต่เมื่อวานพี่กลับไปนครปฐมนะครับ ไปบ้านพี่นะฮะ ฝนตกเว้ย ตกหนักด้วย งงนะฮะ ตกเมื่อเช้านะฮะ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่นะฮะ เช้ามืดเดี๋ยวตกเฉยเลย งง นะฮะ แต่ก็ดีแล้วฮะ อากาศจะได้เย็นๆนะฮะ พี่ไปโรงพยาบาลนี่หงเย็นถึงใจ หนาวเลย เนี่ย โอเค แล้วก็วางขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ติ๊ก อืม ใกล้เสร็จแล้วฮะ ทุกคน เราใกล้ถึงความจริง ที่มีเธออยู่ เดี๋ยว นั่นมันเพลง โอเค ต่อมาเราก็ใช้สีขาวเหมือนเดิมนะครับ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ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 นี่โอเคเรียบร้อยต่อไปเราก็ ใช้สีนี้นี่แค่เปิม นี่อึ๊บ ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บนี่โอเคเรียบร้อยนี่ฮะ เดี๋ยวนะ แป๊บเดียวมืดอีกแล้วเหรอ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะตัวของน้องเต้เป็นไงเขียวอี นะฮะ มาในธีมเขียว โอเคละต่อมานะฮะจุดที่ยากที่สุดมาแล้วนะครับส่วนหัวนั่นเองเนี่ยฮะ มาเลยเราเหยียบไปเคนะฮะ หัวนี่มันต้องเริ่มจากตรงไหนนี่เอาบล็อกนี้อ่าโอเค ของแชมป์นี่ยื่นมาทางนี้ใช่ไหม ตรงนี้ของแชมป์หกบล็อก จริงๆมันแปดใช่ไหม สี่ ห้าหก จิ้งจกยัดไส้โอเค โอเคครับได้แล้วนะ ก็ถ้าจะให้ตามสเกลจริงๆก็ควรจะแปดเนาะ ก็ให้พี่ทำตามสเกลไหมล่ะก็หนึ่ง สองอ่ะแปดแล้วนะอ่ะเราทำข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตรงอื่นเราค่อยไปนั่งเถียงกันนะ <laughs> โอเคทำปากก่อนนะฮะปากก็จะราวๆนี้ เนี่ยยื่นมาถึงตรงนี้นะฮะ นี่ห้า แล้วก็ขึ้นไปประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค นะฮะแล้วก็มาทางนี้หนึ่งนะฮะแล้วก็อันนี้ขึ้น ฟึบ ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะขึ้นมาเรื่อยๆมาทำฝั่งนี้บ้างนะฮะก็ขึ้นมา น่าจะพอกันนะฮะ พอมาถึงตรงนี้ ก็หักนะฮะนี่อ่าได้สเกลนี้แล้วถูกแล้วนะฮะ ต่อมาเราก็ อ่าตรงนี้จะเป็นสีขาวนะฮะสองบล็อกตรงกลางนี่ตรงไทเลยนะฮะดูไทเป็นหลักก็ได้นะนี่ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวทำไมมันเบี้ยวๆอ๋อพี่ผิดสเกลไปนิดนึง นี่นี่ ต้องอันนี้ โอเคแล้วก็ทุบอันนี้ทิ้งโอเคได้แล้วฮะเฮ้ยไม่ต้อง นี่เรียบร้อยตามนี้นะครับ แล้วก็เอาสีนี้โปะโปะตรงนี้ไปให้หมดเลยฮะ ตาของน้องเต้เขาจะ อ๋อเป็นแนวข้างเนาะไม่ใช่แนวตั้งเหมือนของคนอื่นเนาะ นี่ เดี๋ยวทำให้ดู ก็จะเป็น เขียวนี้นี่ครับแล้วก็ขาวนี้นี่ฮะแล้วก็เป็นเขียวนี้กับขาวนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนหน้าของน้องเต้ Extend Fire นะครับเกิดจะเต้ เจ เค แล้วไหมล่ะนะฮะแล้วก็มาเป็นส่วนผมนะฮะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะฮะข้างหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเย่ นี่ฮะเดี๋ยว พี่ว่าตัวมันสีเข้มไปไหม พี่อยากได้สีอ่อนกว่านี้มันไม่มีอะดิ เอาไงเอาไง ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่าสีมันไม่มีจริงๆฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่น้องเต้กลายเป็นนิโกสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคมาเรามาทำส่วนของผมกันนะฮะ ผมเนี่ยสเกลมันจะต้องผิดแน่ๆนะฮะ เพราะว่าสีเนี่ยมันแต้มด้านนี้กับด้านนี้ได้นะฮะ แต่ว่าบล็อกเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวทั้งบล็อกเลยนะครับ ก็ยากหน่อยนะฮะ ในเรื่องการทำทรงผมเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวพี่ยื่นออกมาอย่างนี้ให้ยื่นผมออกมาให้หน่อยดีไหมเนี่ย เอาไงดีนะ ของแชมป์นี่ก็ไม่ได้ยื่นผมออกมานะ เออทำไมของแชมป์มันทำได้วะ เดี๋ยวก็เราก็ต้องเอ่อปรับเปลี่ยนกันสักหน่อยนะฮะ อ่าโอเค โอ้ยหิมะตกอีกแล้วว่ะโอเคปิดไว้ฮะ ฟึบฟึบฟึบนี่นะฮะ เราก็ทำตามนี้ไปก่อน โอเค ฟึบ แล้วก็ ฟึบ เอ้ยหล่น นี่ อ่า เราก็ทำอารมณ์ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะโอเคอยู่เนาะ นี่ฮะ เราก็เติมให้มันเต็มไปก่อน อ่า เราก็มาดูกันนะฮะว่าสีผมมันจะเป็นแบบไหนเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอันนี้ นี่ครับ อ่า มันก็ได้เนาะ โอเค เอาแบบนี้แหละนะฮะ แล้วเราก็ค่อยมาดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เดี๋ยวนะฮะ ตรงนี้เราต้องอุดนะฮะ ไม่งั้นนะฮะ น้องเต้จะหน้าเป็นรูนะฮะ เฮ้ย หล่นตัว <laughs> ช่วยด้วยหล่น โอเค นี่ฮะ ตรงนี้เราต้องอุดให้หมดนะฮะ ฟึบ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  ฟึบ โอเค แล้วก็ลากมาตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อมาเราก็ทำผมให้เหมือนสองฝั่งนะฮะ เนี่ย เราโดยการเราเพิ่มผมตรงนี้ให้น้องเต้หนึ่งนะฮะ หนึ่งกระจุกนะฮะ หนึ่งกระปอย เนี่ย เราก็มาตรงนี้เลยนะฮะ นี่ ก็นี่ ถูกไหมวะ นี่ หนึ่ง สอง ไม่ใช่ อันนี้ไม่ต้อง โอเค หนึ่ง สอง แล้วก็นี่เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฮึบฮึบที่เหลือเราก็ใส่ผมให้มันเต็มเอ้ยหล่นอีกแล้ว โอเคครับ นี่นะฮะ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ หน้าน้องเต้ใกล้ใกล้ถึงความจริง โอ้ยทำไมตกบ่อยจังวะ โอเค เราอุดไปนะฮะ เราอุดไปนะฮะ หัวกลวงเหมือนเดิมนะฮะ นี่ เพราะว่าทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าข้างในเราไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะ คงไม่มีใครมานั่งเจาะให้ดูหรอกครับ พี่ว่าเขาก็ทำอย่างนี้กันนะ คงไม่ค่อยมีใครเขาทำแบบเต็มหรอกครับ นอกจากเขาจะแบบเป็นวงเป็นบ้าแล้วต้องเข้าไปเห็นรายละเอียดข้างในอะไรเงี้ย ก็ต้องทำทุกบล็อกนะฮะ แต่ว่าถ้าทำเป็นรูปปั้นเนี่ยข้างในไม่ต้องก็ได้นะฮะ เป็นโล่งๆนะครับ หลักการจริงส่วนมากบางทีเขาก็ทำแบบนี้นะฮะ รูปปั้นนะฮะ เพราะว่าตรงกลางกลวงๆอะไรเงี้ย ยกเว้นจะต้องเป็นอะไรที่หนักๆต้องยึดฐานเอาไว้นะ โอเค แล้วก็ใส่ตรงนี้ฮะ พี่เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างนะฮะ เหมือนหน้ามาน้องเต้เขาจะเติร์นิดนึงเนี่ย <laughs> บ้า มันต้องบล็อกนี้ดิ เออ โอเค มาจะแปลกเลยนี่นะฮะ น้อง น้องเต้หน้ามานี่ โคตรเท่อะบอกเลย นะฮะ ว้าว สวยนะ สวยเลยทีเดียว มันต้องแปดบล็อกนะฮะ จริงๆความสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันต้องแปดบล็อกแล้วจริงๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็คล้ายๆแหละนะ เราจะเหมือนเป๊ะคงยากนะฮะ เอ้ย คนหนึ่งเขาแปดบล็อกหมดเลยนี่หว่า งั้นจัดจ้า แล้วเราก็ต้องเพิ่มตรงนี้ให้น้องเต้นิดนึงเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปแก้ข้างล่างให้ ตึก ตึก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  ฮึบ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 โอเค ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้วนะฮะ ใกล้แล้ว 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 อืด ฮึบ ฮึบฮึบ โอเค แล้วเราก็มาแก้ตรงนี้นะฮะ อ่า แก้ตรงนี้ ให้เป็นสีนี้นะฮะ แล้วก็แก้ตรงนี้นะฮะ แก้ตรงนี้นะฮะ มันก็จะออกมา เฮ้ย คล้ายตรงตามสเกลอยู่นะ นี่ เดี๋ยวพี่แก้ตรงนี้แป๊บ โอเค แล้วก็จะได้แบบนี้ ตึ๊กตึ๊ก โอเค แล้วก็จะได้แบบนี้ เฮ้ย ได้อยู่ว่ะ มันจะได้หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ มีสองขั้น ฟึบ โป๊ะ หนึ่ง โป๊ะ แล้วก็จริงๆมันต้องมาบล็อกนี้เลยฮะ เออ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลองแก้ อ่ะเอาแบบนี้ละกันนะฮะ มันจะได้ดูแบบ ธรรมชาติหน่อยเนาะ โอเค แก้ไงนะ สอง หนึ่ง หนึ่ง โอเค ฟึบ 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 อย่างงี้ปะ โอเค ถูกเนาะ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง โอเค เสร็จแล้วมั้ง นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นสาม โอเค เสร็จแล้วแหละ นี่นะฮะ skin น้องเต้ Exenfire เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าถือว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างทำไวเลยทีเดียวนะฮะ ยังไงก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่พีด้วยละกันนะครับผม นะฮะ จะได้มีคลิปใหม่ๆไว้ดูกันนะฮะ โอ้โห ช่วงนี้ขาดกำลังใจนะฮะ น้องๆหายไปหมดเลยนะฮะ โอเค อย่าลืมนะครับ กด subscribe ได้ที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ติดตามคลิปเก่าๆได้ที่ตรงนี้เลย แล้วเจอกันใหม่จ้า อยู่ด้วยกันนานๆนะครับผม บ๊ายบาย